เป็นสองส่วน ขอบพระคุณมากๆครับ
Meditation building สิ่งที่เรียกว่า meditation building 97 outside. Please use your
Can you hold the camera for me? Yeah, hold the camera for me. Hold the camera for me. Hold the camera for me, please. Yeah, hold for me.
ขออนุญาตหันมาทางนี้นะครับท่านนายกครับ
Sir, clear the aisle. Please clear.
ถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลวิเทศเจ้าอาวาส ความร่วมมือจากชุมชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ร่วมใจกันสมทบทุนได้เงินจำนวนถึง 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์ประธานจัดงาน และคณะกรรมการจัดงานอีกหลายท่าน รวมทั้งพี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยกันจัดงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ในโอกาสนี้พระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลวิเทศ
สวัสดีพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นี่ทุกๆคนนะคะ ก็ท่านทูตจากหลายๆประเทศด้วยนะคะ และทีมไทยแลนด์ที่มาในวันนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะจริงๆทุกคนก็ ตื่นเต้นที่จะมานะคะ คณะที่มาจากเมืองไทยนะคะ ก็อยากมาเจอทุกๆคน คนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คิดว่าคนที่นี่ก็น่าจะคิดถึงประเทศไทยเช่นกันนะคะ มาที่นี่ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้คิดถึงเมืองไทยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เคยมาที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มาเจอพี่น้องคนไทย มาเจอชุมชนไทยที่ รวมกันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอนะคะ ครั้งนี้เองค่ะดิฉันมาเจอกับทางทูตที่อยู่ในอเมริกานะคะเมื่อเช้าก็ได้มีการพูดคุยประชุมกันไปแล้วว่าใน สหรัฐอเมริกาเองนะคะว่าจะมีอะไรที่เป็นแนวทางทางการทูตบ้างนะคะแล้วต่อจากนี้พรุ่งนี้ค่ะก็จะบินไปเปรูต่อนะคะเพื่อประชุมเอเปกค่ะก็มีโอกาสที่ดีก็ได้แวะที่ LA ก่อนนะคะได้เจอพี่น้องคนไทยนะคะ
ก็ไม่มีราคาเพราะว่า next week we don't have any coupon anymore. Okay รับ refund นะครับ คูปองนะครับ กรุณาทราบตามนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีเราฉลองวัดไทยตลาดนะครับ ตลาดวัดไทยครบ 3 ปีนะครับ1นะครับ2ร่วม honor those who Are you sure? Are you ready? Are you ready? ปรบมือต้อนรับด้วยครับ การแสดงโปงลางเทพไทยบันเทิงศิลป์ครับ วู้ เตะก็รู้แล้วว่าเป็นคนไทยหรือไม่เป็นคนไทยนะครับถ้าเตะเก้งก้างไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะครับ วิชาป้องกันตัวไม่ใช่ได้มาแบบครูพักลักจำนะครับ ต้องมาจากครูบาอาจารย์นะครับ เอามา อาจารย์ก็ ถอดมงคลเรียบร้อยแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่านะครับ ตอนนี้คุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์นะครับ ผู้แทนชุมชนไทยมอบมาลัยให้กับท่านนายกครับ นะครับ แล้วก็ผู้แทนของนักเรียนวัดไทยครับปรบมือนะครับ น้องชอนน้องไคลี่ น้องเอวาครับ มอบพวงมาลัยให้กับท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านนายกคนที่31ของประเทศไทยครับ ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกครับทุกท่านครับ คุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ Thank you so much for joining this celebration and welcome Prime Minister of Thailand together with Wat Thai Los Angeles and Thai community. Thank you so much. Appreciate that. ปรบมือนะครับ ว้าว ผมสุภาพนุชิตนะครับในนามของวัดไทย.